สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกับวิชาทัศนศิลป์คุณครูปิยะรัตน์ผลเจริญอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะไปเรียนกันในเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีบทเรียนมาสอนนักเรียนเรื่องการทำภาพพิมพ์นั่นเองค่ะ การทำภาพพิมพ์นั้นเป็นการสร้างสรรค์ผลงาน โดยการใช้วัสดุอุปกรณ์มากมายที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ หรือกิ่งไม้สิ่งต่างๆ สามารถทำได้หมดเลยนะคะ เพื่อสร้างจินตนาการและฝึกสังเกต การรอคอยเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานชิ้นนี้นะคะ เพราะว่าเศษวัสดุที่เรานำมาสร้างนั้นเมื่อโดนสีปั๊มลงไปก็จะเกิดความเปียกชื้น เราต้องรอให้แห้ง ไปดูขั้นตอนของการพิมพ์กันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนในการพิมพ์นะคะ อันดับแรกเราจะต้องออกแบบร่างลงในกระดาษ ซึ่งเป็นเศษกระดาษก็ได้นะคะ หลังจากนั้นผสมสีที่เราต้องการเอาไว้เผื่อเวลาระบายสีจะได้รวดเร็วเลยนะคะ ใช้พู่กันทาบนแม่พิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็ทำตามที่เราจินตนาการ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณครูคิดว่าน่าจะไม่ยากนะคะสำหรับบทเรียนนี้ แต่ว่านักเรียนจะต้องใจเย็นๆในการทำงานนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันสำหรับตัวอย่างนี่เป็นการพิมพ์ด้วยนิ้วมือนะคะ เป็นต้นไม้ ใช้สีชมพู ไล่ระดับสีไปหาสีม่วง เทคนิคต่อมานะคะ เป็นการดึงเชือกเป็นลวดลายดอกไม้ ด้วยเชือกไหมพรมก็ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจแล้วก็เห็นตัวอย่าง ให้นักเรียนไปทำชิ้นงานกันเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ